ไอโยชวนมาทำซากุระโรลเค้กกันค่ะ Cute Sphere ซากุระโรลเค้กของเราก็จะมีส่วนประกอบเป็นแป้งโรลเค้กนะคะ แล้วก็ของตกแต่งจะเป็นครีมซากุระแล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ เริ่มแรกก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะมาตัดส่วนต่างๆนะคะ แยกชิ้นกันก่อนเวลาเก็บรายละเอียดจะได้ตัดง่ายๆนะคะ เป็นเทคนิคใหญ่ไปเล็กนั่นเองค่ะ เริ่มแรกเราจะมาทำตัวเค้กโรลกันก่อนเลยนะคะ จริงๆเค้กโรลของเราเนี่ยก็มีทั้งหมด 3 แบบเลยนะคะ แต่ว่าเค้กโรลเนี่ยเราจะทำเหมือนกันเลยค่ะ จะต่างกันอยู่แค่ตรงส่วนที่ตกแต่งนั่นเอง อันนี้เราก็จะใช้เป็นกรรไกรนะคะ ตัดตัดตัดให้หมดเลย พอตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเอาคัตเตอร์นะคะมากรีดให้เป็นรอยค่ะ หรือใครสะดวกจะใช้อุปกรณ์อื่นๆก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้บรรทัด โฟมโบลดิ้ง ปากกาที่หมึกหมดแล้ว หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เกิดรอยได้นะคะ กรีดไปตามรอยปะเลยค่ะ เวลาพับเราจะได้พับง่ายๆนะคะ แต่ว่าถ้าอย่างของเราที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นคัตเตอร์อันเก่านะคะ ซึ่งความคมก็หมดไปแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาพับตามรอยปะให้หมดเลยค่ะ เราจะได้เห็นเค้าโครงว่าเวลาประกอบออกมาแล้วจะเป็นยังไง จะติดกาวฝั่งไหนก่อนดีนะ วิธีการประกอบนะคะ เราจะเริ่มทากาวจากส่วนหน้าโรลเค้กกันก่อนเลยค่ะ เราจะเริ่มทากาวจากปีกทีละ2หรือ3อัน หรือว่าเอาตามที่สะดวกก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าทากาวทิ้งไว้เนี่ยน้องอาจจะแห้งก่อนได้ค่ะ ก็เลยใช้วิธีการค่อยๆติดแล้วก็ค่อยๆทาค่ะ พอติดไปเรื่อยๆจนใกล้จะครบแล้วเนี่ย ก็จะเห็นปีกขาวๆอันด้านบนใหญ่ๆใช่ไหมคะ ก็ทากาวแล้วก็ติดไปทีเดียวเลยค่ะ สำหรับใครที่ใช้กาวที่มีความเหลวมากๆเนี่ยก็อย่าลืมจับกดทิ้งเอาไว้สักแป๊บหนึ่งด้วยนะคะ พอเสร็จด้านข้างแล้วนะคะ ด้านที่เหลือเราก็ทากาวแล้วก็ปิดหน้าไปเลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาเราก็จะมาเตรียมของตกแต่งกันก่อนเลยนะคะ เริ่มจากตัวครีมกันก่อนเลย ตัวครีมจะมีทั้งหมด 2 ชิ้นนะคะ รูปร่างเหมือนดอกไม้เลยใช่ไหม เอาละ speed หน่อย พอตัดตัวครีมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอามาทำการกรีดตามรอยปะอีกเหมือนเดิมเลยนะคะ อย่าลืมกรีดตรงรอยปะเล็กๆตรงปลายด้วยนะคะ สองอันนี้ทำเหมือนกันเลยค่ะ เอาละขอ speed อีกรอบค่ะ เสร็จแล้วก็พับตามรอยปะได้เลยนะคะ ตรงส่วนปลายเนี่ยเราก็อาจจะใช้เป็นอุปกรณ์นะคะ มาช่วยหน่อยนะคะ เราจะไม่พับทั้งหมดแต่ว่าจะพับแค่ตรงปลายนะคะ มันก็จะเป็นรอยพับกึกหนึ่งตรงปลายนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอากาวนะคะทาตรงปลายอันนั้นแหละ แล้วก็ไล่ติดไปเรื่อยๆเลย ถ้าเราสังเกตตรงกลีบปลายดีๆเนี่ยมันก็เหมือนเราพับครึ่งเลยใช่ไหมคะ ครึ่งหนึ่งเราจะไม่ทากาว อีกครึ่งหนึ่งก็ทากาวเพื่อที่จะติดชิ้นต่อไปนั่นเองนะคะ ประมาณนี้เลย พอถึงอันสุดท้ายเนี่ยเราก็จะเอากลีบอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สอดเข้าไปด้านในค่ะ ทีนี้ก็จะออกมาเนียนเลย ครีมเสร็จแล้ว move on ไปต่อที่ช็อกโกแลตกันเลยค่ะสำหรับเจ้าตัวช็อกโกแลตเนี่ยง่ายมากๆที่สุดใน pattern นี้เลยค่ะ เราแค่ตัดเป็นสี่เหลี่ยมตามรูปช็อกโกแลตเลยค่ะ กรีดให้เป็นรอย จากนั้นก็ใช้กาวทาแปะประกบทั้งสองข้างกันเลยค่ะ ช็อกโกแลตของเราจะมีทั้งหมด 2 ชิ้นด้วยกันนะคะทำแบบนี้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหม แต่ว่าแค่นี้ยังไม่พอนะคะ เราจะต้องเอาน้องเนี่ยไปตัดขอบด้วยค่ะ ใช้กรรไกรตัดขอบช็อกโกแลตให้มนๆนิดนึงค่ะ น้องจะได้ดูน่ารักแล้วก็ไม่เหลี่ยมจนเกินไปค่ะ เสร็จแล้วอย่าลืมเอาขยะไปทิ้งด้วยนะคะ ส่วนเจ้าตัวซากุระเองเนี่ยเราก็ตัดตามรอยไปได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมตัดซอกแซกเข้าไปในกลีบดอกนิดหนึ่งด้วยนะคะแต่ว่าอย่าตัดสุดนะ เพราะว่าเดี๋ยวกลีบดอกมันจะหลุดเอาได้ค่ะ อันนี้ไม่ได้ตัดยากมากนะคะ เราก็เลยใช้กรรไกรตัดนั่นเองค่ะ ตัดไปเลย 2 อันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้หาอุปกรณ์อะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นเหมือนแท่งๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดินสอปลายพู่กันนะคะ มากดบุ๋มตรงกลางค่ะ ให้น้องโค้งๆเหมือนดอกไม้หน่อย เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอามาทากาวแล้วก็ติดตกแต่งกันเลยค่ะ โดยการที่เรานะคะจะวางครีมลงไปก่อน เสร็จแล้วก็ตามด้วยซากุระแล้วก็ช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ เราจะติดสลับกันไปนะคะ จริงๆ ติดตามจินตนาการของแต่ละคนได้เลยนะคะ ใครอยากให้ซากุระขึ้นก่อนอยากให้ครีมขึ้นก่อนหรือว่าติดแบบไหนเนี่ยก็ตามใจชอบได้เลยค่ะ เท่านี้ซากุระโรลเค้กของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ และ pattern น้องโรลเค้กของเราอยู่ใน Mini-Papercraft Book เล่ม Dessert and Bakery ถ้าชอบไปตามกันได้ที่ Cute Sphere Facebook TikTok แล้วก็บ้านส้มนะคะ ยังไงวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย